สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาในเกมมันพิจารณากันอีกเหมือนเดิมนะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการฉีกตำราไป1เล่มนะครับผมก็ต้องรีบลงคลิปกลบเกลื่อนไม่งั้นผมจะไม่มีที่อยู่นะครับ <laughs> และก็ได้บอกไปในช่วงท้ายคลิปแล้วนะว่าผมจะทำโคล่าในซีรีส์ลูกรักตัวอวย ตอน OVA แล้วกันเป็นตอน OVA นะครับ <laughs> นะเพราะว่าแม่นางเนี่ยเขามี assist กับซาโบไงเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมมันมี assist กับซาโบนะครับแล้วผมก็ลืมไปได้ไงก็ไม่รู้นะ ฟางก็เลยจะมาเก็บงานให้มันเรียบร้อยนะครับผมหนึ่งในตัวลูกรักตัวอวยของเรานะครับถึงแม้ว่าจะมีซาโบอยู่ในซีนแค่นิดหน่อยแต่มันก็คือลูกรักตัวอวยเพราะมีซาโบนั่นเองนะครับ skill กับ trait คลิปนี้ผมจะไม่อ่านเพราะว่าตัวละครเนี่ยผมเพิ่งจะรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้ใครยังไม่เคยดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้เดี๋ยวผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นแนวทางการเล่นกันละกันนะเพราะว่าตัวละครนี้เรียกได้ว่าเข้ามาปุ๊บโดน buff ปั๊บนะครับผมค่อนข้างแข็งแกร่งเลยเดียวแต่ผมจำไม่ค่อยได้ว่าเขา buff อะไรมานะครับน่าจะไม่ได้ buff พวก Discord ผมแจ้งเตือนกัน <laughs> ขอไปนะครับผมใครยังไม่ได้เข้า Discord ผมก็ลองเข้ามาได้นะครับผมกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเข้ามาหาเพื่อนเล่นเกมได้นะเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่านะครับ ก็คือเมื่อกี้พูดถึงไงแล้ว ตัวของbuff ใช่ไหมว่าตัวละครมันโดน buff มันน่าจะไม่ได้โดน buff เรื่อง trait นะครับน่าจะไปโดน buff เรื่องการพวกตีธรรมดาหรือการใช้ skill อะไรพวกนี้ผมก็จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้อ่านเหมือนกันตอนนั้นแต่มันโดน buff มาคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยพออัพ patch ปุ๊บคือโดน buff เลยเว้ยมีแจ้งข้อมูลโดน buff ทันทีนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองมาเล่นว่ามันแตกต่างตอนที่ผมรีวิวตอนแรกยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดู sup กับเหรียญเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะไม่เสียเวลานะครับเหรียญที่ผมใช้ในคลิปนี้เป็นเหรียญเซตนี้นะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยเล่นเซตนี้แล้วรู้สึกถนัดที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับใครมีก็ลองมาหาทำดูได้นะครับความสามารถเหรียญก็จะมีพวกลด damage นะครับ 5% เพิ่ม damage 5% ลด damage อีก7นะครับลูกเรา skill 2เพิ่มอีก13ด้วยนะ นะครับแต่จริงๆแล้วตัวของโคอาล่าเนี่ย trait พลังโจมตีมันประมาณถ้ารวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่วะ50 เปอร์ป่ะ อุ้ยแรงนะเนี่ยอุ้ยมันไม่ต้องใส่เหรียญอะไรที่มันเพิ่ม damage เพิ่มเลยนี่หว่าแต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าอยากเข้าไฟแล้ว skill เดียว2 skill ตายให้มันแบบส่งก็เป็นสายมากผมก็แนะนำเป็นเหรียญลูฟี่นะครับมันจะมีอยู่2เหรียญนะที่ผมแนะนำก็จะเป็นเหรียญนี้ เน้นท่า2ด้วยเพราะว่าท่า2มันมีการสั่นสะเทือนเนาะตัวนี้ ก็จะมีเพิ่ม damage 5% นะเพิ่มอีก10นะครับ20โอ้โห25 เปอร์เลยนะเหรียญนี้ใช้ได้ อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นพวกเหรียญลูฟี่เดทนะครับตัวนี้จะได้ลด cooldown ที่แน่นกว่านะครับดึงธงก็จะมีรีเลือดด้วยตัวนี้มี damage เท่าไหร่10 20 25 30% ตัวนี้จะแรงกว่านะครับอยากได้ damage เพิ่มก็เป็นเหรียญนี้เอานะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้นะครับแต่ผมจะใช้เหรียญนี้ผมถนัดที่สุดนะครับส่วน sup ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแม่นางเนี่ยมาอยู่ในทีม sup ผมไงผมก็เลยต้อง แก้ไขนิดนึงนะครับก็คือจะสลับเอารอวาโนออกแล้วเอาเป็นรอเดี๋ยวซ่ามาใส่แทนนะเอา buff เปอร์เซ็นต์นะครับซาโบก็จะสลับตำแหน่งกับโคอาล่านะครับผม tag ก็5 tag เหมือนเดิมนะผมพยายามจะทำไอ้ sup แดงให้มันมี6 tag แล้วแต่ว่าทำยากโคตรเลยว่ะทุกคนมันได้แค่4ตัวเองนะครับเดี๋ยวไว้ในอนาคตนะได้ตัวอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวค่อยมาลองทำกันอีกทีหนึ่งนะฮะทีม sup ผมก็หน้าตาประมาณนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันใน rank กันเลยดีกว่าฮะรีบทำคลิปกลบเกลื่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยว ไอ้คลิปฉีก meta มันจะหลุดออกไปไกล <laughs> โอเคไปทางกันเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม มาครับผมจับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนแรกเราได้ด่านมารีนฟอร์ดสเตรทนะครับผมโอ้โห ทำไมกูทำคลิปตัวละครสีนู่นสีนี้แล้วมันจะต้องไปพบเจอกับสีแพ้ทางที่มันแบบมหาศาลด้วย เจอลูฟี่รอนี่หนักเลยนะครับแชงนี่ยิ่งหนักเลย แต่แชงผมว่าไม่น่าจะโดนปาดทีเดียวตายถ้าไม่ stack มานะ ช่างมันลองเล่นดูนะครับโดน buff มาด้วยใช่ไหมตัวนี้น่าจะเป็น buff เรื่องระยะการตีธรรมดามั้งที่ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกได้นะสำหรับแม่นางโคอาล่าของเราเนี่ย ซีรีส์อะไรนะลูกรักตัวอวยภาค OVA มันได้เริ่มขึ้นแล้วนะผมรีบทำว่าผมจะกลบเกลื่อนในคลิปฉีก meta นั้นทิ้งไปครับ คลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูก็ลืมมันไปซะไม่ต้องจำโอเคห้ามจำเด็ดขาด โอ้เด้งไปตรงกลางนะครับทำไมนายไม่เปิดให้เราอ่ะเพื่อนไม่เปิด sprint ให้เราอ่ะเราจะได้แบบ sprint ไปช่วยนายได้ โอเคผมยืนตรงนี้ก่อนตัวนี้แนวทางการเล่นจะเน้นระยะสักนิดนึงนะครับ คือถ้ามีระยะตีอ่ะ ไม่ใช่ดิผมพูดอย่างนั้นไม่ถูกต้องเรียกว่ามันเป็นตัวที่ต้องเล่นระยะใกล้นิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันจะ perfect dodge แล้วมันจะมีการแบบ เขาเรียกไงได้เอาเฮ้ยมึงให้กดที่บ้านก่อนมึงอย่าเพิ่งฆ่ากันก็คือแบบถ้าเกิดเรา perfect dodge ใกล้ๆใช่ไหมมันจะได้ ลบ attack ศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะลุ่มหลงได้นะครับแต่ว่าต้องไป perfect dodge ใกล้ๆมันถึงจะเห็นผลนะครับ ตัวนี้ก็เลยจำเป็นต้องเล่นระยะใกล้ๆนิดนึง knockback สวยงามเพื่อนๆ ผมรอหลบแชงปาดแป๊บนะฮะผม รับ damage ของโรเจอร์ไหวแต่ว่าแชงยังรับไม่ไหวนะครับโอเค สบายๆซัดแม่งเลย โอเค โถอุ้ยแชงโดน 18,000 คุณไปเล่นน่ะ โอเคผมล้มอยู่นะฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อันนะ เดินมาขู่มันก่อน เฮ้ย perfect dodge ได้ครับ โอ้ตายหนึ่ง โอ้โหแต่ว่าไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้รอนะครับ อ๋อไม่โดนเห็นไหมฮะตัวนี้ต้องเล่นระยะใกล้นิดนึงครับถ้าเกิดเป็นตัวอื่นอะ skill โดนไปแล้วเว้ยแต่ว่า ระยะมันไกลไปนะครับมันต้องเล่นใกล้ๆเลยตัวนี้ใกล้แบบใกล้จัดเลยนะครับ ไม่งั้นคงไม่ buff การตีธรรมดามาหรอกผมว่าเพราะตัวนี้ตีธรรมดาค่อนข้างไกลแต่ว่าข้อดีคือ cooldown skill หนึ่งมันไวมากเว้ยแบบสามารถแบบผลักศัตรูได้แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับเดี๋ยวดู boost ติดผมผลักโรเจอร์ทีเดียวตายเลยคอยดูนะ ผมขอเข้าอยู่ในธงก่อน โอเค เห็นไหมทีเดียวตายเลยอะสุดยอดยืนในธงฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นไงฮะผมบอกเลยว่าตัวนี้นี่แข็งแกร่งนะครับถ้า 1-1 กับโรเจอร์จะ 1-1 ดีกว่าของเลลี่นิดนึงเพราะตัวนี้มันไม่มี stun นะครับ 1-1 กับโรเจอร์เนี่ยกินขาดผมบอกเลยว่ากินขาดแน่นอนนะฮะโดนไหม โอเคเราได้สั่นสะเทือนมาทีนึง ผมต่อยสวนเลยว่าผมว่าเขาน่าจะตีผมนั่นไงจริงด้วย คลิปนี้ผมจริงจังมากนะเพราะมันอยู่ในซีรีส์ลูกรักตัวเองของเราไง โอเคครับ Perfect Dodge มาเห็นไหมครับเขาติดลบ attack กับสับสนมานะ ผมยังไม่เห็นว่าการตีธรรมดาผมมันจะช่วยอะไรเลยวะ โอเค Perfect Dodge ได้สวยงามนะครับ ตีมาก่อน Perfect Dodge ไปหนึ่งที ต่อยเข้าไปโอ้โหสวยงามเดี๋ยว skill 2จะมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้อง Perfect Dodge ให้แม่นๆนิดนึง ผมต้องเข้าไฟได้เดี๋ยวเห็นไหม skill หลบแม่งอย่างอะไร เฮ้ย เฮ้ย คลิปหน้าผมว่าจะทำเป็นตัวของไอ ฟีทาโร่นะครับเพราะว่ามีคนขอแล้วก็ช่วงนี้ไอโล่คิดอะไอสายไอคิดสายโล่แดงอะแม่ง น่าตบมากเลยคิดว่าฟีทาโร่น่าจะมีบทพอสมควรนะครับแต่ลองมาเล่นดูนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนเลือกแล้วกันว่าทุกคนจะดูฟีทาโร่ก่อนหรือจะดูกินมอนตัวนี้ก่อนนะผมจะทำ2ตัวนี้นะครับ โอ้ไม่ได้วีได้ไงวะแม่งข้าวจะโหดปะเธอ ไตสองเราอยู่กันที่ด่านอาราวัตตาสเตทตอนกลางคืนนะครับโอ้โหวนมาด่านนี้ด้วยแล้วก็ ฝั่งนู้นก็โอเคไม่ตึงมากแต่ว่ามันไม่มีสีเขียวผมตีผมอยากเจอสีเขียวแบบเยอะๆว่ะทุกคนผมอยากคิวมันๆว่ะ แต่แบบโอ้โหแม่งกดแรงก็แบบเนี้ยเนาะให้ทัดทำใจสีแดงมันเกลื่อนนะครับ ช่วงนี้ซับไอ้ซับทุยซับอิทบลูน่าจะได้เปรียบนะแบบสีแดงอ่ะคนที่เล่นสีแดงแล้วเล่นแบบซับอิทบลูตรงนี้ผมว่าได้เปรียบอ่ะตีสีเดียวกันแรงขึ้น แต่บางคนอาจจะใช้ sup แกนไลน์มาเคาน์เตอร์นะครับนะ สอง sup นี่ทำง่ายดีด้วยดิ โหสุดยอดแห่งความฟลูเกลียดสุดก็คิดนี่แหละนะฮะผมถึงอยากทำไอ้ตัวนี่ก่อนนะครับ ไอ้มันชื่ออะไรลูฟี่ทาโร่อยากทำลูฟี่ทาโร่ก่อนนะถ้าท่านผู้ชม อยากจะเลือกเป็นของกินามอนก็ได้นะแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับโหวตกันได้นะอย่าลืมนะใต้คอมเมนต์นะครับพิมพ์กันเอาไว้ว่าอยากดูตัวไหนก่อนระหว่างลูฟี่คาโร่ทุยลูฟี่ทาโร่กับไอ้กินามอน กูเป็นอะไรของกูเนี่ย เริ่มครับเริ่มหลังจากที่ลงไอ้คลิป ฉีก meta ไปมันก็เริ่มนะ อาการมันเริ่มมา ถึงไหมเนี่ย ไกลไปวะ ต้องเล่นใกล้ๆอ่ะแล้วมันต้อง perfect dodge ให้แม่นๆด้วยครับลบ attack ศัตรูจะได้โดนเบาๆนะ ผมเห็นอะไรแป๊บๆวะผมยังไม่เข้าอยู่กับพายุมันมานะครับแล้วก็ทางนี้มันจะมีหนึ่งคนด้วย คนนี้เขาจะเล่นแล้วใส่ผมไปแต่มันไม่ถึง มันก็ไกลเกินนะ โอเค อุ้ยเดียวตาย ก็มาดิครับน้องๆไอ้ที่แม่งแรงจัดเลยแต่พายุไปแล้วนะครับผมต้องไปตรงกลางก่อน เข้าตรงฝั่งตรงข้ามได้เราจะมี damage เพิ่ม ผลักมันออก อ้าว ฮะผมโดนอะไรเนี่ยโดนมังโก้เตะ ไอสัตว์ฮาจัดเลยนะโดนมังโก้เตะโอเค ขอลมธรรมชาติได้ไหมโอเคสวยงาม ยังไม่ใช้หลบเก็บหลบไปก่อน นี่ครับหลบ ตึ๊ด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 โอเคเรามาลบตรงนี้ เฮ้ยมันไม่มีไอ้นั่นคิดแล้วอ่ะวงไอ้คิดมันหมดก่อนผมจะรอหลบวงคิดแล้ว skill สักหน่อยปะโถเอ้ย สังเกตไหมเมื่อกี้ผมพยายามจะแบบล้มแล้วก็หลบล้มแล้วก็หลบแล้วก็ดึงเขาออกจากธงกลางไปอยู่เว้ยเมื่อกี้คือถ้าผมหลบได้อีกทีนึงผมจะ skill สวนเลยเว้ย นี่ผมจะให้เพื่อนขึ้นมาซ้อนไงไม่ทัน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไอ้นี่เดี๋ยวต้องตายซะหน่อยแล้วผมว่า เนี่ยต้องตายสักทีนึงแล้วมั้งผมว่าเนี่ย ดึงธงเก้งเก่งโอเด้งตายซะ ดึงตรงนี้บูติดนะครับโรเจอร์ไปกลางเลยเพื่อนโอเคผมจะรอดู minimap จากทางฝั่งนี้ไว้นะครับ อ่ะคิดตายแล้วโอเคตัวปัญหาตายแล้วครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะโซนกันยาวๆธง โดดปะ ไม่โดดไม่โดดไอ้นี่ไม่โดดไอ้นี่ใจเย็น โอ้แต่ว่าอุ้ยแรงอยู่นะนี่ ไอ้นี่มันจะรอ skill อย่างเดียวนะครับแล้วก็หลบ เรียบร้อย มาล่ะอุ้ยเลือดผมเหลืออุ้ย Discord อีกแล้วโอ้โห Discord เด้งอย่าเพิ่งนะ Discord เด้ง เคหลบได้ยาโถมึงคิดว่ากูจะหนีมึงเหรอเพื่อน มาเดมาเดก็มาเดเหลือ600ก็ซ่าได้ เฮ้ยเพื่อนช่วยสวยงาม ยิงระยะสักหน่อยครับล่อซื้อเขาให้เขาพยายามมาฆ่าผมสวยเพื่อน เฮ้ยมันโก้ <laughs> มึงฮิวเฮี้ยมากเลยสัตว์เอ้ย ได้อยู่ โอเคผลักมันออก ตรงนี้มีคนดึงธงด้วยมันโก้ไปทันไหม ทีบทีบ <laughs> ทันพอดีไม่ต้องถีบด้วย <laughs> โอเคได้อยู่โอ้ทำไมผมเล่นกากจังวะ ตาสุดท้ายครับผมอยู่กันที่ด่าน Water 7 นะครับโอ้คลิปนี้ได้เล่น3ด่านเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ เอ้ยรอบนี้สีเขียวเยอะโอเคได้อยู่ได้อยู่ นั่นแหละครับผมตัวละครโคล่าหลักๆเราจะเน้นระยะใกล้เป็นหลักนะครับตัวนี้เป็นตัวตีใกล้ที่ค่อนข้างสุดยอดนะครับ Perfect Dodge ได้เราจะรับ damage ได้น้อยลงเพราะว่าเขาจะติดลบ attack จากเราไปเนาะ เท่าไหร่วะ 10% มั้งนั่นน่ะน่าจะประมาณ 10% นะครับตัวนี้ ติดสถานะสับสนด้วย ใช้ได้ 160,000เลย มันก็ตึงเกินผมจะไปตรงไหนก่อนดีอ่ะโหโรเจอร์เวล100นะฮะ ลองไปงัดดูไหมแบบนั่งเรือไปงัดกับแม่งเร็วไหม ลองดูป่ะ ผมว่าผมต้องลองหน่อยแล้วว่ะ เวล100เท่ากันนะครับเขา boost 2ผม boost 13ด้วยอ่ะลองดูสิเพราะผมจะ skill เปี้ยงเดียวเขาตายไหม น่าสนใจนะครับคอนเทนต์น่าสนใจลองดูฮะไม่รู้ว่าโรเจอร์เขามาตรงกลางเลยหรือเปล่า ใครดึงเป็นลูฟี่โรเจอร์ไปนู่นนะครับ นี่10,000ไปก่อนโอเคผมทำ damage ให้แล้วนะเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนตรงกลางก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าโรเจอร์อยู่ตรงกลางนี่เห็นไหมโรเจอร์อยู่ตรงกลาง ผมอยากหนึ่งหนึ่งกับโรเจอร์เฮ้ยขอหนึ่งหนึ่งดิเพื่อนเราเอ้ยมันโดนตัดเรือไปแล้วนี่หว่ายิ้มก็สู้ผมไม่ได้แล้วดิ เอ้าผมลงไม่ทันเชียร์แล้วเอ้ยได้อยู่ สู้ๆพี่รอสู้ๆเอาหมัดเดียวตายเลยว่ะทุกคน หมัดเดียวตายเลย ยิงมาดิ ยิงมาดิคิดว่าเข้าปะล่ะคิดว่าเข้าปะล่ะ โอเค มันต้องใช้ dodge ปะเนี่ยมันไม่ใช้ว่ะ โดนไหม โอเค โอเคมาฟื้นชีพไปหนึ่งที เอาไว้เอาไว้เอาไว้ สวนไปอีกหนึ่งทีโอเคฟื้นชีพ2ครั้ง fake dodge ไม่ติดไม่เป็นไรต่อยโอเคได้อยู่ก็มาดิวู้วู้ ตายไม่ทันกูตายเนี่ย เฮ้ยได้อยู่มันกัก skill คนนี้มันกัก skill โอเคบูติดครับแต่ว่าเลือดเราไม่เด้งแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องสวนเลย โอเคมาเลือดเหลือหนึ่งมา เอาเว้ย เอาได้เว้ยได้เว้ยก็มาดิวะก็มาดิวะเดี๋ยวดักโรเจอร์ตรงนี้นะดักโรเจอร์ตรงบันได ผมบอกเลยว่าลูกรักตัวไอ้ตัวนี้นี่น่าจะเก่งสุดเลยปะไม่ซาโบเก่งกว่า กลัวดิกลัวดิ กลัวดิ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ทำเหี้ยอะไรวะทำเหี้ยอะไรกู มันรู้มากว่ะทุกคน <laughs> มันรู้มากเกินไปว่ะที่นี่แม่งดู minimap เก่งคนไทยนะเมื่อกี้คนไทย อ้าว อ่ะฮะอะไรนะเกิดอะไรขึ้น ผมติด stun แหละ ยืนมึนโคตรนานเลยโอ้มีคนเอานามิชุดว่ายน้ำมาเล่นด้วยไม่เป็นไรฮะคุณเธอยืนอยู่ห่างก็ได้นะเดี๋ยวผมจัดการให้ก็ได้นะ เอา damage ที่ไหนไปฆ่ามันก่อน ขโมยซาเดียวยัง โคตรเจโอ้ยดอ ไม่ตาย <laughs> ดอยไปแล้วสวยอยู่ครับผมยืนในธงผมได้ damage เพิ่มขึ้น รอจังหวะดีๆเลยเฮกซวดรอจังหวะดีๆเฮกซวด ตายอีกหนึ่งโอเค มาเพื่อนมาขึ้นมาซ้อนขึ้นมาเติมหน่อยขึ้นมาเติมหน่อย ขอคนเติมหน่อยฮะ ได้อยู่ผมน่าจะฆ่าโรเจอร์ตายนะครับ หุยเขารู้ดีอ่ะเอ้ยแต่ทันอยู่นะเนี่ยเอ้าชนะแล้วนี่ <laughs> โอ้สุดยอดเพื่อนใครดึงธงว่าเมื่อกี้คิดปะ น่าจะคิดนะครับโอ้สุดยอดกดไลค์ เยี่ยม ผมพลาดไปนิดนึงถ้าผมใจเย็นกว่านี้ผมหลบโรเจอร์ได้ผมน่าจะเก็บธงตรงกลางได้นะครับนี่เจอคนไทยด้วยเห็นไหม นะครับก็ตามสูตรนะครับโรเจอร์มันโดนตัดเลือดพอดีไอโรเจอร์เวล100นะครับผมเลยแบบหมัดเดียวตายเลยนะครับโชคดีไป ก็เก็บไป3 win นะครับแบบอิ่มๆ ประมาณนี้สำหรับตัวโคอาล่านะครับจะเห็นสไตล์การเล่นผมเลยนะคือเราจะเน้นใกล้ๆก่อนนะครับถ้าคิดว่าท่านผู้ชมจะโดน damage ครั้งต่อไปรุนแรงแน่ๆเนี่ยพยายาม perfect dodge ให้ได้นะครับ มันจะลบอุ้ยไม่ได้10 เปอร์มันลบ30 เปอร์เลยนะครับตัวนี้ลบ20 วินะครับ ทำให้ศัตรูตีเราเบาขึ้นนะครับแล้วเรามีกัน damage ด้วยนะ 30% ถ้าคือ ยิ่งเราเลือดเยอะแล้วเราโดน damage มากกว่า 50% ของ max HP เราอ่ะสมมติ เลือดประมาณ 22,000 โดน damage ประมาณ 12,000 ขึ้นอะไร 12,000 13,000 ขึ้นอย่างเงี้ยมันจะลด damage ที่ได้รับจากตรงนั้นลงนะครับมันจะลดลงประมาณ 30% นะก็ตรงนี้จะช่วยกัน damage ได้นะครับเป็นสายมาที่ค่อนข้างดีแล้วก็เรื่องของ skill dodge เนี่ยมันลด cooldown เร็วมากมัน 50 เปอร์แล้วถ้าเกิดเกมตามเนี่ยโคล่าจะลด cooldown ประมาณ 80 เปอร์นะครับ คล้ายๆของคาตาคุริเลยเก่งมากตัวเนี้ย แล้วก็ปรับมาให้การตีธรรมดาเนี่ยมันดูตีโดนง่ายขึ้นนะผมว่าก็โอเคขึ้นนะครับตัวนี้โดยรวมแล้วใช้ได้ครับผมใครที่แบบชื่นชอบตัวละครผู้หญิงเนี่ยผมแนะนำนะตัวนี้เป็นสีแดงด้วยนะครับช่วงนี้สีแดงเกลื่อนด้วยนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแม่นางโคอาล่าในซีรีส์ลูกรักตัวอวยเรียกว่าตอน OVA นะครับส่วนคลิปหน้านะครับผมใครอยากจะดูตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับให้เลือกนะระหว่างฟิอาโร่นะครับกับ ไอ้กินามอนนะครับเห็นขอหลายคลิปเนาะกินามอนเนี่ยก็เลยว่าจะทำให้นะครับ ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวผมไปนั่งดูก่อนว่าผมพยายาม ไม่ใช่พยายามทุย ไปนั่งผมจะไปนั่งดูก่อนว่าตัวไหนที่ผมแบบเล่นได้บ้างนะครับผมจะลองเอามาให้ทุกคนเลือกกันละกันนะแต่ว่าคลิปหน้าให้เลือกก่อนว่าเป็นกินามอนหรือเป็นตัวของฟิฮาโร่แล้วกันนะครับก็ลองเลือกเอานะครับชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์โหวตกันเอานะครับผมจะไปนั่งนับแล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูคลิปหน้านะครับผมแล้วเจอกันทุกคนอย่าลืมนะครับ Discord ผมตอนนี้มีสมาชิกกว่า 400 คนแล้วใครยังไม่เข้าก็ลองเข้ามาคุยกันได้นะครับหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆนานานะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปไปละเจอกัน บ๊ายบาย